ขอขอบคุณเพจผู้แปลอลิสมังงะสบายๆเดี๋ยวจะไปลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนี้นะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยเราก็ไปรับฟังกันเลย Let's go
ตอนนี้รู้หรือยังว่าพี่ชอบน้องมาแค่ไหน พี่สี่ ที่พี่ไม่แตะต้องน้องไม่ใช่ว่าไม่อยากแต่พี่ไม่อยากให้น้องต้องเสียใจภายหลังมากกว่า น้อง ฟังที่พูดให้จบก่อน ที่พี่คบกับน้องพี่ไม่ได้รู้สึกชั่ววูบหรือคิดจะล้อเล่นพี่พิจารณามาอย่างถี่ถ้วนแล้วว่าพี่อยากจะอยู่กับน้องไปตลอดชีวิต อยากจะแต่งงานกับน้องมีลูกด้วยกันและรักกันเรื่อยไปจนแก่ เราจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปรอให้น้องมั่นใจก่อนว่าน้องจะฝากชีวิตไว้กับพี่ได้วันนั้นเราค่อยมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านี้นะ ตอนนี้เข้าใจหรือยังครับ ค่ะ จูฟ <laughs> นอนได้แล้ว ฮะ ความรู้สึกนี้มัน น้องขอไปห้องน้ำสักครู่ค่ะ เป็นอะไรหรือเปล่าพี่ไปเป็นเพื่อน นี่มาอะไรกันเนี่ยมาบอมาตอนไหนไม่มาดันมาเอาตอนนี้ ตอนนี้ฉันจะไปหาไอ้นั่นได้จากที่ไหนกันแล้ว ใครคะ พี่เองมองด้านบนรับให้ดี พี่รอข้างนอกนะ พี่สี่จะรอบคอบเกินไปหรือเปล่า พี่สี่พี่ไปเอาผ้าอนามัยมาจากไหนคะ ก็น้องให้พี่ไปซื้อมาไม่ใช่หรอ หืม น้องให้พี่ไปซื้อตั้งแต่ตอนไหนอ่ะ ก็ตอนที่เราชำระเงินน้องให้พี่ไปซื้ออันนั้นไม่ใช่หรอ อ๋อใช่ใช่จริงด้วยอันนี้เลยอันนี้ล่ะ ฉันไม่ได้คิดเลยว่าพี่สีจะซื้อผ้าอนามัยมาเนี่ย ทานยาลดปวดซะก่อนนะแล้วค่อยไปนอน พี่สีน่ารักที่สุดเลยพี่เปรียบดังสายฝนที่มาทันเวลาเสมอ พี่จำได้ว่าทุกครั้งจะเป็นต้นเดือนไม่คิดว่าครั้งนี้จะมาก่อนแบบนี้หรือว่าเรากลับไปนอนที่บ้านกันไหม ไม่ค่ะน้องอยากนอนที่นี่ล่ะ ก็ได้ พี่สียังจำตอนที่น้องเป็นประจำเดือนครั้งแรกได้ไหมคะ มันเป็นครั้งแรกที่พี่ซื้อผ้าอนามัย น้องช่างโชคดีเหลือเกินที่พบเจอกับพี่สี เพื่อเป็นการระลึกถึงภรรยาอันเป็นที่รักที่ได้เสียชีวิตไปด้วยโรคประจำตัว ฮันตี้ใช้ชื่อเล่นของภรรยาที่อ่านว่าหลินมาเปลี่ยนเป็นตัวอักษรอีกตัวที่อ่านว่าหลินเหมือนกันตั้งชื่อจริงให้ตี้หลิน และนี่ก็เป็นชื่อเดียวที่ไม่ได้เป็นไปตามลำดับวงตระกูล ตี้หลินได้รับการสืบทอดหน้าที่คล้ายคุณแม่และได้รับสติปัญญาดีเลิศรวมถึงความสามารถและความรู้จากคุณพ่อเป็นบุคคลสำคัญและโดดเด่นที่สุดในบรรดาลูกๆของตระกูลตี้ พรสวรรค์ที่โดดเด่นของเขาดึงดูดความสนใจของพ่อและก็นำมาซึ่งความอิจฉาริษยาในหมู่มวลพี่น้องด้วย วัยเด็กของอัจฉริยะถูกลิขิตให้ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยว อายุ 15 ตี้หลินถูกพ่อส่งไปฝึกฝนในกองกำลังพิเศษทางทะเลเผชิญความทุกข์และความตายจนกระทั่ง เขาช่วยชีวิตจุนซิงไว้ ในสายตาของคนนอกต่างก็มองว่าเขาเป็นคนเลี้ยงจุนซิงจนโต เขาเป็นคนดึงจุนซิงจากนรกขึ้นมายังสวรรค์ แต่ไม่มีใครรู้เลยว่ารอยยิ้มอันแสนอบอุ่นดังแสงอาทิตย์ยามเช้าของจุนซิงนั่นแหละที่ช่วยชีวิตตี้หลินเอาไว้ เป็นดั่งโคมส่องไฟที่ทำให้เขาไม่ต้องหลงทางอยู่ในเรือทางทะเลอีกต่อไป ซิงซิงการได้พบกับเธอต่างหากที่เป็นความโชคดีที่สุดในชีวิตของพี่ บ่ายวันต่อมาหลังจากส่งตี้หลินไปสนามบินแล้วจุนซิงก็รีบกลับมามหาลัย จนจะถึงเวลาแสดงเต็มที่แล้วตอนนี้ต้องทุ่มเทเวลาที่มีทั้งหมดให้กับชมรมดนตรี อ๋อ ท่านประธานเพื่อนๆเหล่านี้อยากเข้าร่วมชมรมดนตรีของเราทีนี้เราก็ไม่ขาดคนแล้วล่ะ ขอบคุณทุกคนที่ยอมรับในชมรมดนตรีของเราสิ่งที่เราจะทำกันในวันนี้ก็คือฝึกซ้อมและช่วงบ่ายวันจันทร์ขอให้ทุกคนมารวมตัวกันที่ห้องกิจกรรมชมรมเพื่อทำการทดสอบ ประธาน แค่จะเข้าร่วมชมรมดนตรีจะต้องมีการทดสอบด้วยเหรอชมรมดนตรีของพวกเธอนี่มันเข้ายากเข้าเย็นจริงๆเลยนะ แล้วพวกเธอจะทดสอบอะไรนั่นน่ะสิใช่ใช่ ประธานเราจะทำการทดสอบจริงหรอเพื่อนๆพวกนั้น ตอนนี้ชมรมเพิ่งจะยืนขึ้นและเรื่องจำนวนคนไม่ได้สำคัญมากเท่าไหร่ อีกอย่างเพื่อนๆบางคนก็แค่ตื่นเต้นฉันหวังอยากให้พวกเขาใจเย็นลงก่อนแล้วค่อยมา ประธานรอบคอบที่สุด จริงด้วยพวกเรายอมขาดแคลนคนดีกว่ามีของด้อยคุณภาพเรามาตั้งใจทำการแสดงครั้งนี้ให้ออกมาให้ดีที่สุดดีกว่า โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยสู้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  พี่จูนอ๋อ ทางนี้ค่ะทางนี้ ฉันขอแนะนำให้ทุกคนรู้จักคนนี้คือเจ้าอี้เป็นผู้ช่วยของฉันเองเพื่อนๆกลุ่มนี้เป็นเพื่อนๆชมรมดนตรีของฉัน สวัสดีฉันเอาไอศครีมมาฝากทุกคนด้วยนะ ทำไมวันนี้ถึงมีเวลามาหาฉันได้ล่ะคะ นั่นก็เป็นเพราะฉันได้กลับมาเป็นผู้ช่วยพิเศษของพี่แล้วนะสิขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ ถ้างั้นก็ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวกับผู้ช่วยเจ้าด้วยเช่นกัน พี่จุนจริงๆฉันมาครั้งนี้ฉันมีข่าวดีจะมาบอกพี่ด้วยล่ะ คลิปที่พี่แข่งเต้นมียอดดูเป็นล้านวิวแล้วนะ งั้นก็ดีนะสิ แต่ก็มีพวกคอมเมนต์ที่บอกว่าไม่ใช่พี่ตัวจริงบอกว่าตัวจริงของพี่ต้องเต้นไม่เป็นฉันจะโพสต์ไว้บอกของพี่ตอนนี้เลยรับรองว่าใช่พี่จริงๆ อย่าให้พวกเขาหาช่องโหว่มาทำร้ายพี่ได้ อีอีไม่จำเป็นหรอก ฉันไม่ใช่เงินสักหน่อยจะให้ทุกคนมาชอบก็คงไม่ได้หรอกอย่าไปเสียจิตกับเรื่องแบบนั้นเลย ค่ะรอให้พี่จุนชิงได้แชมป์ก่อนเราค่อยตบกลับไปแรงๆสัก 2-3 ที จะแรงเกินไปหรือเปล่า พี่จุนผู้ชายหล่อๆในชมรมดนตรีของพี่เยอะแยะไปหมดเลยอะ หืม พี่น้องชายคนนั้นก็เป็นสมาชิกของชมรมดนตรีของพี่ด้วยหรอ เพื่อนจุนซิงจะขอคุยกับเธอเป็นการส่วนตัวสักแป๊บได้หรือเปล่า ได้สิ เพื่อนเหลิงต้องขอโทษด้วยจริงๆนะช่วงนี้ฉันยุ่งมากไม่มีเวลาว่างจะสอนส่วนตัวให้นายได้ ถ้าฉันอยากเข้าชมรมตอนนี้ยังทันไหม ต้องมีแบบฟอร์มใบสมัคร กรอกรายละเอียดได้ครบถ้วนดีนี่ดูถ้าเขาจะจริงจังกับการเข้าชมรมจริงๆ ยินดีต้อนรับนายเข้าสู่ชมรมดนตรีของเราเพื่อน แต่ในเมื่อนายเข้าชมรมแล้วก็กลายเป็นสมาชิกชมรมคนหนึ่งแล้วก็จะขาดการร่วมแสดงไม่ได้หรอกนะ ทุกคนหยุดสักครู่นะ ฉันจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักสมาชิกใหม่ของชมรมดนตรีของเรา เพื่อนคนนี้ชื่อเหลิงมอ นี่มันหนึ่งในเดือนมหาลัยไม่ใช่หรอ สวัสดีเพื่อนเหลิงนี่ไอศครีมของนาย หล่อมากเลยล่ะยินดีต้อนรับ ขอบคุณ ฉัน คนกันเองทั้งนั้นไม่ต้องเกรงใจอะไรหรอกนะ ถ้างั้นเราก็เตรียมตัวฝึกซ้อมกันต่อได้แล้วล่ะ บทบาทของเลิงหมอยังไม่สรุป เพราะฉะนั้นให้เขารับผิดชอบในการบันทึกการปรับแต่งจังหวะและปัญหาอื่นไปก่อนก็แล้วกัน เอ๊ะ ฉัน ถูกต้อง เสียงนายดีมากงานนี้นายรับผิดชอบได้สบายๆ สู้ๆนะเพื่อนเหลิง รบกวนด้วยนะเพื่อนเหลิง เพื่อนเหลิง เสียงสูงของฉันไม่ค่อยคงที่รบกวนนายช่วยตั้งใจฟังให้หน่อยนะ พวกเธอไม่ต้องเกรงใจสักขนาดนั้นก็ได้หรอกนะ แล้วก็ต่อไปเรียกแค่ชื่อฉันก็พอแล้วล่ะ เพื่อนเหลิงหมอดูเหมือนว่านายก็ไม่ได้จะเย็นชาอะไรมากนักนี่ การฝึกซ้อมผ่านไปอย่างราบรื่น รู้ตัวอีกทีก็ค่ำซะแล้ว ทุกคนคงเหนื่อยมากแล้ววันนี้ซ้อมได้ยอดเยี่ยมมากๆ คืนนี้ฉันมีนัดต้องขอตัวก่อนทุกคนก็กลับไปพักผ่อนกันได้แล้วล่ะ ประธาน ถ้าพวกเราอยากจะซ้อมต่ออีกนิดจะได้หรือเปล่า นั่นน่ะสิ เธอไปทำธุระของเธอส่วนพวกเราก็จะซ้อมกันเอง ฉันเองก็จะอยู่ต่อด้วยจะได้ช่วยทุกคน ก่อนหน้านี้พี่ต้าป่ายไปร่วมชมรมภาพยนตร์ที่ต่างประเทศแต่วันนี้กลับมาแล้ว ว้าว น้องสาวไปเที่ยวกับพี่ไหมจ๊ะ พวกคุณช่วยให้เกียรติคนอื่นหน่อย โยอารมณ์รุนแรงซะด้วยพี่นะชอบแบบนี้นี่ละ หยุด เหรอ พวกนายคิดจะทำอะไร ถุยไอ้แกไม่ยุ่งอะไรด้วยวะแกเป็นใคร ฉันเป็นใครไม่สำคัญเอาเป็นว่าฉันไม่ปล่อยให้พวกแกทำอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าได้นะ หาที่ตาย นายท่านผมมารับช้าไปนิดครับ ทำอะไรอยากมีเรื่องใช่ไหม เว้อ เดี๋ยวฝากไว้ก่อนเธอนี่ถ้าไม่ใช่ว่าวันนี้พวกฉันมีธุระต่อนะ สาวน้อยตกใจไหม ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณนะคะ ไปกันเถอะฉันจะไปส่ง ไม่เป็นไรค่ะพี่ชายหนูรออยู่ข้างบนค่ะ งั้นฉันจะไปส่งหนูถึงหน้าลิฟต์จะได้มั่นใจว่าไอ้พวกนั้นจะไม่กลับมาหาเรื่องหนูอีก ขอโทษนะคะคุณชื่ออะไรคะ เรื่องเล็กแค่นี้ไม่จำเป็นต้องจดจำชื่อไว้หรอก ฉันเองก็มีลูกสาวอายุรุ่นราวคราวเดียวกับหนูสิ่งที่ฉันทำมันเป็นสิ่งที่พ่อแม่ทุกคนก็ทำเหมือนกัน ค่ะหนูจำไว้แล้วขอบคุณคุณลุงมากเลยนะคะหนูไปก่อนนะคะ แล้วพบกัน นายท่านครับไปกันเถอะครับ นี่ฉันตาลายหรืออะไรกันแน่ทำไมถึงได้เห็นว่าเขาคล้าย เอ๊ะพี่บอกว่าจะลงไปรับไม่ใช่หรอทำไมขึ้นมาเองแบบนี้ล่ะ กลางคืนที่ลานจอดรถคนน้อยไม่ปลอดภัยครั้งต่อไปต้องรอพี่ในรถเข้าใจไหม ค่ะค่ะค่ะ น้องหิวจะตายอยู่แล้วค่ะเรารีบไปหาอะไรกินกันเถอะ น้องนี่นะ ของขวัญของน้อง เปิดดูสิ ว่าแต่วันนี้มันวันพิเศษอะไรหรอคะ ก็แค่บังเอิญเจอเข้า และก็คิดว่าน้องคงจะชอบ เลยซื้อมาให้รีบเปิดดูเถอะ โอเคค่ะ จะเป็นอะไรนะ โอ้ พระเจ้า ไวโอลิน อามาติ ไวโอลินหนึ่งในหมู่สามสกุลใหญ่แห่งชาติ พี่สีช่วยรวบรวมของอีกตระกูลไว้ให้ซันแล้ว ขาดก็แค่ของสกุลอามาติอันนี้ ไวโอลินนี้พี่ไปได้มาจากไหนคะ ตอนพี่ไปร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ พี่ได้ยินเข้าโดยบังเอิญว่ามีผู้จิตใจดีท่านหนึ่งจะเปิดประมูลไวโอลินนี้ พี่กับน้องชายของเขาเคยร่วมงานกันมาก่อนก็เลยใช้ความสัมพันธ์นี้ซื้อมันมา เสียงดีมากๆเลย อ๋อ พี่สี่ทำไมดึกจัง เครื่องดีแลเหรอคะ พี่ไปที่อื่นมา งั้นพี่ก็รีบกลับโรงแรมและหาอะไรทานก่อนนะคะ จริงด้วยน้องมีข่าวดีจะบอกพี่ด้วยค่ะ น้องได้ไวโอลินตระกูลอามาติมาแล้วนะ ว่าไงนะ ได้มายังไง พี่ต้าป่ายเป็นคนจัดการให้น้องค่ะ หมายความว่าเขาเป็นคนซื้อไวโอลินนั่นไป หรอ น้ำเสียงไม่ค่อยจะดีนะจะพูดอะไรผิดไปหรือเปล่า พี่สีคะ พี่ก็รู้เรื่องไวโอลินนี้ด้วยเหรอคะ ช่างเถอะไม่พูดถึงแล้ว ไม่ได้ พี่ต้องรู้แน่ๆ พูดมาค่ะ พี่เพิ่งจะกลับมาจากงานประมูลจริงๆแล้วคืนนี้ งานประมูลจะมีการประมูลไวโอลินอามาติ แต่ไม่รู้ว่าไอ้เลวคนไหนที่มันซื้อตัดหน้าไปซักก่อน <laughs> นางรู้แล้วค่ะว่าพี่สีรักน้องที่สุด พี่สีกลับไปที่โรงแรม หาอะไรทานที่โรงแรมก่อนนะคะ พักผ่อนเยอะๆนะแล้วคืนนี้น้องจะโทรไปหาใหม่นะคะ ฮ่า เขาโตเป็นผู้ใหญ่ขนาดนี้แล้ว ยังจะให้น้องเอาใจอีกเหรอ ก็เพราะพี่แย่งไวโอลินตัดหน้าเขาไปไงคะ หึง คุณผู้ชายครับไม่ทราบว่าจะให้เสิร์ฟอาหารตอนนี้เลยหรือเปล่าครับ เอามาเลยจ้ะเอามาเลย น้องหิวจะตายอยู่แล้ว โอเคโอเค1 ชั่วโมงผ่านไป อิ่มมากเลยค่ะ อันที่จริงที่พี่นัดน้องมาวันนี้พี่ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องอะไรคะ ใกล้จะถึงวันเกิดคุณแม่แล้วน้องว่างวันไหนเราไปสุสานคุณแม่ด้วยกันนะ พี่เจอศพของแม่แล้วเหรอคะ มีแต่ของที่แม่เคยใช้ ก็ถูกปีนั้นแม่ น้องอย่าเศร้าไปเลยถ้าไม่รู้ว่าพี่ตามหาน้องเจอแล้วแม่จะต้องดีใจมากแน่ๆ น้องก็เก็บทรายกับเปลือกหอยจากเกาะนั้นมาด้วยเหมือนกันงั้นวันนั้นก็ไปฝังที่สุสานของแม่ด้วยเลย พี่ต้าปายทำไมพี่ไม่เคยพูดถึงเรื่องของพ่อเลยล่ะ เขา ไม่มีอะไรให้พูดถึง ลักษณะของพ่อฉันจำไม่ได้แล้ว เป็นเพราะว่าพ่อไม่ชอบน้องหรอ ไม่ใช่อย่างนั้นนะที่พ่อกับแม่หย่ากันมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่พ่อรักน้องเสมอเพียงแต่ พ่อคิดว่าน้องตายไปแล้วก็เลยล้มเลิกความหวังที่จะตามหาน้องต่อแล้วก็ไปสร้างครอบครัวใหม่ ถ้าหากว่าน้องอยากไปหาเขา ช่างเถอะค่ะมันไม่จำเป็น ได้งั้นเราจะไม่พูดถึงเรื่องพวกนี้กันอีกน้องได้รับการประกาศการแข่งขันรอบรองชนะเลิศหน้ากากนักร้องแล้วใช่ไหม เงื่อนไขครั้งนี้สูงมากมีอะไรให้พี่ช่วยไหม ตอนนี้ยังไม่มีถ้าน้องคิดออกเมื่อไหร่น้องจะรีบบอกพี่ทันที จริงสิ น้องอยากแนะนำคนคนหนึ่งให้พี่ได้รู้จักใครหรอ นักร้องคนหนึ่งมีพรสวรรค์มากๆรูปลักษณ์ภายนอกก็ไม่เลวเลย ต้องดังได้แน่ๆเลยค่ะ แฟน ไม่ใช่ค่ะ แค่เพื่อนธรรมดาทั่วไป เป็นเพื่อนวงออร์เคสตราของมหาลัยเรานะคะ แค่เพื่อนจริงเหรอ น้องสาบานเป็นแค่เพื่อนจริงๆ งั้นก็ดีน้องให้เขาติดต่อมาที่แผนกศิลปินของพี่บอกว่าพี่แนะนำมา ไม่ได้น้องเอาเบอร์เขาให้พี่ พี่คนติดต่อเขาและห้ามพูดถึงน้องเด็ดขาด พี่ไม่ค่อยเข้าใจ ถ้าเขาเป็นแค่เพื่อนธรรมดา และทำไมน้องจะต้องแนะนำเขาให้พี่ด้วย น้องขอบอกเลย ถ้าเขาตกเป็นของบริษัทอื่นก่อน พี่จะขาดทุน ได้ พี่จัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง การแข่งขันรอบรองชนะเลิศ น้องเตรียมร้องเพลงอะไร ในฐานะที่เป็นหนึ่งในกรรมการ พี่ไม่ควรแอบสืบข้อมูลของผู้เข้าแข่งขัน โอเค พี่ไม่ถามก็ได้ แต่ถ้าพี่จะตักข้าวให้น้องสาวของพี่ก็คงได้นะ พี่สามารถตักซุปให้น้องสาวสักถ้วยได้ด้วยหรอ น้องเนี่ยนะ ยังเหมือนตอนเด็กๆไม่เปลี่ยนเลยสักนิด มันก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะค่ะ ดูก่อนสิคะว่าน้องเป็นน้องสาวของใคร หน้าประตูหอพัก ไม่ได้นอนที่หอมานานมากแล้ว น้องกลับหอแล้วนะคะ พี่สีคะ เรื่องไวโอลิน พี่อย่าถือสาเลยนะคะ พี่ลองคิดดูสิ อันที่จริงแล้วพี่ชายของน้องช่วยซื้อมาให้น้อง มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ แบบนี้บ้านของเราก็ได้ประหยัดเงินไปได้ไม่น้อย จริงไหมคะที่รัก อืม รู้สึกไม่สบายตรงไหนบ้างไหม ไม่ค่ะ งั้นก็ดีแล้วล่ะน้องต้องเข้านอนให้เร็วหน่อยนะ ล็อกประตูหน้าต่างให้ดี อย่าลืมชาร์จแบตโทรศัพท์ไว้ แล้วก็ก่อนนอนดื่มน้ำด้วย แต่ตอนนี้น้องดื่มน้ำเย็นไม่ได้นะ ทราบแล้วค่ะ คุณกัปตันเรือ จริงสิกระติกน้ำร้อน กระติกน้ำร้อนทำไมคะ ลืมเตือนน้องไป น้องไม่ได้กลับหอมานาน น้ำในกระติกน้ำร้อนดื่มไม่ได้แล้วล่ะ อย่าลืมเปลี่ยนใส่น้ำสะอาดด้วย ค่ะ พี่สีงานยุ่งมากขนาดนั้นแต่ก็ยังใส่ใจฉันมากขนาดนี้แฟนดีๆแบบนี้จะไปหาที่ไหนได้อีก พี่สีคะ พี่จะชอบน้องแบบนี้ไปตลอดชีวิตเลยหรือเปล่าคะ <laughs> เหลวไหลคิดอะไรฟุ้งซ่านไร้สาระนอนได้แล้ว จูฟกูดไนท์ค่ะ ถึงรักเดียวของฉัน แผ่นเสียงเทียนซูตระกูลมู่บันเทิงกรมลิขสิทธิ์ลงนามสัญญาจ้าง เทียนซูเซ็นสัญญาเพลงฉันแล้ว ฉันได้ส่งตัวอย่างเพลงไปให้เขาตั้งแต่ก่อนที่จะรู้ความจริงว่าพี่ต้าป่ายเป็นพี่ชายของฉัน เพลงทั้ง3บทเพลงนี้คือเพลงแห่งไฟในห้วงเวลาและพื้นที่คู่ขนานของฉัน บริษัทของพี่ชายไม่ทำให้ฉันผิดหวังจริงๆ เมื่อบทเพลงเหล่านี้ผ่านการคัดกรองของเทียนซูมันจะต้องดังมากอย่างแน่นอน แต่ว่าจะให้เทียนซูรู้ความจริงเกี่ยวกับสถานะของฉันไม่ได้เด็ดขาด คนพวกนั้นที่หัวเราะเยาะฉัน อีกไม่นานพวกเธอก็จะได้รู้ว่าแบบไหนที่เรียกว่าราชินีวงการบันเทิง